สวัสดีครับท่านผู้เรียนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมุมระดับสายตานะครับ มุมกล้องระดับสายตานะครับ เป็นการตั้งกล้องในระดับเดียวกับสายตาของผู้แสดงนะครับ หรือนางแบบนายแบบนั่นเองครับ เป็นมุมที่มักใช้บ่อยที่สุด การนำเสนอในมุมนี้ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนดูเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยตนเองนะครับ มีความเสมอภาคเป็นกันเองมากกว่ามุมกล้องระดับอื่นๆครับ มุมระดับสายตานะครับ เป็นมุมที่อยู่ในระดับสายตาเดียวกับคนดู ที่กำลังมองไปที่ใบหน้าของตัวละครในระดับความสูงหรือต่ำเท่ากับตัวละครนั้นๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดมุมมองที่รู้สึกว่าเป็นกลางไม่เหนือหรือด้อยกว่ากัน และเป็นมุมมองที่นิยมใช้กันมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ อย่างเช่นตัวอย่างภาพแรกนะครับ รูปนี้เป็นรูป portrait นะครับ นางแบบนะครับมองมาที่กล้องนะครับ โดยให้นางแบบอยู่ตรงกลางนะครับของถนน รูปนี้นะครับช่างภาพจะถือกล้องระดับเดียวกับสายตาของช่างภาพนะครับ เพื่อถ่ายไปที่นางแบบนะครับ โดยไม่ถ่ายเสยขึ้นหรือถ่ายกดลงนะครับ จะถ่ายตรงกับระนาบของภาพพอดีเลยนะครับ จะทำให้ภาพนี้ดูสบายตาเหมือนเราจ้องมองคนปกตินะครับ รูปที่2นะครับเป็นภาพสุนัขนะครับ นี่คือระดับสายตาของสัตว์นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราถ่ายสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ เราจะใช้ภาพมุมกดเพื่อถ่ายลงไป แต่รูปนี้ช่างภาพนะครับ ย่อลงไปถ่ายในระดับสายตาของสัตว์เลี้ยงหรือสุนัขนะครับ เพื่อให้ได้มุมมองที่อยู่ในระดับสายตาที่ดูเท่าเทียมกัน หรือไม่ดูด้อยไปกับกันอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปในช่วงต้นนะครับ จะทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ในระดับเดียวกับสัตว์เลี้ยง หวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนข้างต้นนะครับที่ได้แนะนำเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับหวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับจะใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพอย่างสนุกสนาน และเกิดมุมมองที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ